ก่อนที่จะขึ้นลู่วิ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็ warm up ก่อน มันจะทำให้เรามีโอกาสในการบาดเจ็บค่อนข้างน้อยนะคะ ก็วันนี้มีท่ายืดมาฝากค่ะ ลองทำกันดูค่ะ ท่าแรกนะคะ ยืนเขย่งฝ่าเท้านะคะ ฝ่าเท้าด้านหน้า มือประสานกันชี้ไปด้านบนนะคะ เหยียดขึ้นให้สุด ต่อไปยืนบนส้นเท้า เดินเคลื่อนที่นะคะ ประสานแขนประสานกันด้านบนเช่นเดียวกัน ค้างไว้ประมาณ 10 วินับในใจนะคะ ต่อไปมือประสานละเอียดไปด้านข้าง ขากว้าง อันนี้ยืดด้านข้าง เป็นข้างของลำตัวนะคะ ซ้ายขวาสลับกัน ค้างไว้ในใจ 10 วิเช่นเดียวกัน ต่อไปแขนเหยียดสุด พับตัวดันก้น ขาตึง ยืดไปให้สุด ต่อไปก้มตัวลงไปแตะมือแตะพื้น คนไหนแตะได้แตะ คนไหนแตะไม่ได้ เอาเท่าที่เราทำได้ค่ะ ต่อไป ยกตัวขึ้นบิดเอวไปด้านข้างค่ะ นับในใจ 10 วิ แล้วก็เปลี่ยนสลับข้าง ต่อไปมือประสานด้านหลังก้มตัวลงไปให้สุด แขนเหยียดไปให้สุด ให้ตึงไว้ก่อนนะคะ ค้างไว้ในใจ 10 วิ ต่อไปประสานด้านหลังยืดแอนอกเงยหน้าขึ้น ยืดให้สุดไปเลยค่ะ ยืดหัวไหล่ไปด้วย ต่อไปยืดแขนนะคะ แขนพาดผ่านลำตัว หัวไหล่ด้านข้าง สลับซ้ายขวา นับไว้ในใจ 10 วิ ต่อไปยืดเปิดศอก ยืดแขนด้านหลัง ด้านหลังแขน สลับซ้ายขวา ค้างไว้ 10 วินะคะ ต่อไปกางแขนพับขาจับที่บริเวณปลายเท้านะคะ ท่านี้ยืดหน้าขา จับปลายเท้ายิ่งดี ยิ่งยืดง่าย พอกดง่ายแล้วจับง่ายด้วย ค้างไว้ 10 วิค่ะ ต่อไปงุ้มปลายเท้าดึงเข่าเข้าหาตัว มือประสานกันล็อกเข่าไว้ ยืนขาที่อยู่กับพื้นยืนให้มั่น ต่อไปพับขาเข้าด้านใน มือข้างหนึ่งจับเข่า อีกข้างจับที่ปลายเท้าของเรา สลับซ้ายขวา อันนี้ยืดขาด้านหลังนะคะ ส่วนท่านี้ยืดด้านข้าง ออกแนวไปทางก้น ไปทางขาด้านข้าง ต่อไปยืดหน้าขาหลังขาด้วยการก้าวยาว เท้าหลังปลายเท้าจิกพื้น ส้นเท้าเปิดเท้าหน้า วางบนพื้นให้เต็มฝ่าเท้า ให้เท้าทั้งสองข้างรับน้ำหนักเท่าๆกัน ต่อไปยืดขาด้านหลัง ส้นเท้าติดพื้น จะเป็นขาด้านใน กึ่มๆขาด้านหลังขาด้านใน ต่อไปมือจับเข่านะคะ บิดลำตัวนะคะ ไปด้านข้าง มือข้างหนึ่งจับเข่า อีกข้างหนึ่งผลักหน้าขาของเรานะคะ บิดไป ต่อไปเป็นการเตะเกร็งกันกลางลำตัวนะคะ เตะเบาๆนะ ท่านี้เกร็งหน้าท้อง ต่อไปเราจะสู่การ warm up กล้ามเนื้อนะคะ ด้วยการเริ่มที่ท่านี้เลย กล้ามเนื้อหัวไหล่ หมุนไปด้านหน้า 10 ครั้ง หมุนไปด้านหลัง 10 ครั้งนะคะ นับในใจ ครบรอบแล้วนับเป็น 1 เท้าย่ำอยู่กับพื้น หาจังหวะ ย่ำเบาๆนะคะ สเต็ปเท้าเบาๆ ต่อไป high knee ยกเข่าสูง ยืดกล้ามเนื้อก้น ให้ warm กล้ามเนื้อก้นให้พร้อม ดึงเข่าขึ้นมาให้สุด หน้าขาและก้นพร้อมทำงานนะคะ วอร์ม 20 ครั้ง ซ้ายนับ 1 ขวานับ 2 แขนก็ทำงานให้สัมพันธ์กัน ยกขาขวาแขนซ้ายขึ้น ยกขาซ้ายแขนขวาขึ้น จะได้ไม่งงค่ะ หาจังหวะให้ตัวเองให้ได้ ต่อไป side kick เตะด้านข้าง เตะขาไหนแขนนั้นแกว่งไปด้านหลังนะคะ หาจังหวะ ค่อยๆดู ค่อยๆฝึกนะคะ ขาตึง เหยียดสุด ย่ำเท้าหาจังหวะแล้วยก 1 2 3 ขึ้น ประมาณนี้ 1 2 3 ขึ้น 1 2 3 ขึ้น 1 2 3 ขึ้น ลองดูจังหวะของตัวเองนะคะ ต่อไป kick back เตะขาไปด้านหลังโน้มตัวไปด้านหน้า แขนเหยียดสุด ขาตึงนะคะ ท่านี้ ยืดกล้ามเนื้อขาและก้น บางคนขาตึงนี่ก็ตึงหนักมากๆเลยท่านี้ ท่านี้เอามา warm กระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานหน่อย แต่ถ้าได้ warm พวกนี้เข้าไปเวลาวิ่งจะวิ่งได้ดีค่ะ ไม่ค่อยบาดเจ็บ อันนี้เป็นท่าบางส่วนที่เรานำมาฝากนะคะ ขาตึงไว้ แขนเหยียดสุด พยายามทรงตัวให้ดี อย่าให้ล้มนะคะ ต่อไป cross kick เตะขาไขว้มือแตะสลับหมุนหัวไหล่ไปด้วยนะคะ เน้นเตะขาตรงขาตึง เน้นเตะขาสูงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหมุนหัวไหล่ไปแตะเอา ถ้าคนไหนยกขาได้ไม่สูงเท่าไหร่ไม่เป็นไร ค่อยๆเอาตาม step ของตัวเองนะคะ ยกได้เท่าไหร่เท่านั้น ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ยกขึ้นสูงได้ค่ะ หมุนหัวไหล่ เวลาหมุนหัวไหล่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต้องมีสมาธินิดนึง เพราะบางคนไม่ได้ใช้งานหัวไหล่มานานอะไรเงี้ย อาจจะมีเจ็บตึงแป๊บอะไรเงี้ย ต้องค่อยๆหมุน ค่อยๆพาเข้าไป ต่อไปยกเข่าสูงหมุนออกด้านข้าง ย่ำเท้าหาจังหวะ ยกเข่าสูงหมุนออกด้านข้าง การย่ำเท้านี่มันจะทำให้เรารู้จังหวะตัวเอง หาจังหวะแล้วก็ยก ลองซอยเท้าหาจังหวะไป สเต็ปเท้าพวกนี้สามารถทำได้กับเกือบทุกกิจกรรมเลย นี่ยกจากด้านข้างหมุนเข้าด้านใน หมุนวอร์มกล้ามเนื้อข้อต่อ อันนี้เป็นท่าวอร์มของนักกีฬาฟุตบอลนะคะ COACH AUM ก็เป็นนักฟุตบอลมาก่อน ก็นำสเต็ปการวอร์มพวกนี้มาใช้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปดีดส้นเท้า เราบิดออกด้านข้างนิดนึง มือแตะที่ส้นเท้าค่ะ อันนี้จำนวน 20 ครั้ง ซ้ายนับ 1 ขวานับ 2 ทำไปเรื่อยๆ ต่อไปยืดเปิดอกค่ะ วอร์มกล้ามเนื้อหน้าอก เหยียดแขนไปด้านหลัง ท่านี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เวลาเหยียดแขน บางคนไม่เคยทำก็ค่อยๆเหยียดไปด้านหลัง ย่ำเท้าหาจังหวะก่อน แล้วเหยียดได้แค่ไหนแค่นั้น แต่ถ้าคนไหนเคยทำแล้วอ่ะ เขาจะรู้จังหวะ ไม่งั้นอาจจะมีเจ็บไหล่ แทนที่จะได้ประโยชน์เดี๋ยวจะทำให้เกิดการบาดเจ็บ อ่ะ ต่อไป walk jack walk jack นะคะ ขากว้าง กว้างมากๆ ท่านี้ แขนเหยียดสุด กระโดดตบนั่นแหละ คล้ายๆ แต่ว่าของเรายืนนะคะ ยืนก้าวขาไม่ ของเราไม่แนะนำให้กระโดดเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ย แนะนำให้ทำแบบนี้ก่อน เพราะบางคนมีอาการเจ็บเข่าเจ็บข้อเท้ามา ทำแบบนี้จะเหมาะกว่า แต่เราอาศัยจำนวนครั้งเอาละกัน ค่อยๆฝึกไป อันนี้คนที่เริ่มใหม่ก็โอเคค่ะ ไม่บาดเจ็บง่าย แขนขาทำงานสัมพันธ์กันนะคะ แขนหุบขาหุบ อ่ะ ลองนำไปทำดูค่ะ